รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ทุกท่านค่ะ พบกับเราสองคนในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้ พร้อมสาระธรรมดีๆโดนใจในรายการพุทธปัญญาภิรมย์ค่ะ
โดยวันนี้ค่ะพระมหาอดิศักดิ์อภิปัญโยเจ้าอาวาสวัดบรมสถนกรุงเทพมีสาระสำคัญที่จะชวนให้ทุกท่านสดับ
ใช่เลยค่ะ กับหัวข้อธรรมที่ว่าเที่ยงธรรม ธรรมเที่ยง แค่ชื่อก็ฟังดูน่าสนใจมากเลยนะคะ
ถ้าฉะนั้นเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะในช่วงนี้ ช่วงธรรมาภิรมย์
นมัตถุรัตนัตยสะขอถวายความนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ชุลีกรกราบพระธรรมองค์สัมพุทธเจ้า ทุกโศกเศร้าร้าวรานให้หายหนี แคล้วทุกโศกโรคภัยอย่าได้มี ญาติโยมที่มาร่วมกิจกรรม ยกวัดมาไว้ที่เซเว่น ในวันนี้ ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพที่ดี มีครอบครัวที่ดี มีลูกมีหลานที่ดี จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดในโลกนี้ ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงพบแต่ความโชคดี มีความสุขทุกท่านทุกคนเทอญ ใครสาธุดังๆขอให้มีสตังค์ใช้ตลอดชาติ ใครสาธุดังๆขอให้สุขภาพดี ใครสาธุดังๆเย็นนี้ขอให้ถูกลอตเตอรี่ นิยมยังเล่นกันพนันกันทุกคนนะ ไม่ได้ซื้อก็ดีแล้วอ้าวเบื้องต้นประนมมือขึ้นว่าตามพระอาจารย์ก่อนนอน รักษาศีลทำตนในพ้นผิด
รักษาศีลทำตนให้พ้นผิด
รักษาศีลนำจิตคิดเหตุผล
รักษาศีลทำจิตคิดเหตุผล
รักษาศีลนำข้ามความยากจน
รักษาศีลนำข้ามความยากจน
รักษาศีลนำตนให้พ้นภัย
รักษาศีลนำตนให้พ้นภัย
เชิญโยมทั้งหลายได้ว่าพร้อมกัน1 2 3 พระอาจารย์ก็มาหลายครั้งโยมก็ยังไม่ดีขึ้นเนาะ อีกสักรอบนะท่านนะ รักษาศีลนำตนให้พ้นผิด
รักษาศีลนำตนให้พ้นผิด
รักษาศีลนำจิตคิดเหตุผล
รักษาศีลนำจิตคิดเหตุผล
รักษาศีลนำข้ามความยากจน
รักษาศีลนำข้ามความยากจน
รักษาศีลนำตนให้พ้นภัย
รักษาศีลนำตนให้พ้นภัย
เอานะตั้งสติให้ดีนะก่อนสตาร์ท1 2 3เริ่ม
รักษาศีลนำตนให้พ้นผิด รักษาศีลนำจิตคิดเหตุผล
เหมือนโยมมาคนละสำนักนะ เอาคำสุดท้ายก็แล้วกันเนาะพระอาจารย์จะช่วยดีไหม มันต้องเริ่มไปช้าๆอย่าไปเร็วมากเดี๋ยวมันฟังไม่ทัน รักษาศีลนำตนให้พ้น
ผิด
รักษาศีลนำจิตคิดเหตุ
ผล
รักษาศีลนำข้ามความยาก
จน
รักษาศีลนำตนให้พ้น
ภัย
เอาทีนี้ก็สาธุพร้อมกัน โชคดีไหม โชคดีที่ยังมีลมหายใจหายใจไว้ยังไม่ตายแสดงว่าโชค ดี โยมเจอเศรษฐกิจเจอวิกฤตเจออะไรต่างๆมาเนี่ย เร็วไหมโยม
เร็วค่ะ
เร็วมากเลยนะฉะนั้นวันเวลาพระพุทธเจ้าบอกวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่ แสดงว่าพระองค์เตือนเราใช่หรือไม่ ให้เราเร่งขนขวายสร้างความดีหรือทำความดี ความดีไม่มีขายต้องทำ เซเว่นมีขายไหมความดี มีไหม โยมอย่าเถียงพระสิโยม แล้วพระจะไปยังไงมีขาย เซเว่นไม่มีขายเซเว่นขายแต่ของสะดวกซื้อทุกอย่างแต่ว่าความดีไม่มีขายอยากได้ต้อง ทำเองเริ่มจากอะไรบ้างวันนี้ก็ฝากไว้เบื้องต้นก่อนดี3 งาม 4
พระอาจารย์ เซเว่นมีขายหนังสือดีๆนะคะ
โอ้อันนี้ดีมาก
ขายความดี
ใช่ใช่ใช่อันนี้ดีมากเพราะว่า เนี่ยพระอาจารย์ดีใจนะที่พระอาจารย์ก็ เขียนทำกับธรรมะอารมณ์ดีมา6 เล่มแล้วอันนี้เป็นแยกดังแล้วแยกวง ตอนนั้นวิกฤตโควิดปี64เผาศพไปที่วัด239 ราย แล้วก็ไม่ได้คิดตังค์นะ
สา
เผาให้ฟรี จนเตาพังตอนนี้ซ่อมเตาเรียบร้อยแล้วใครอยากจะใช้บริการบอกได้นะ เตาพังไป ซ่อมไปหมดไปล้านแปด ช่วงนั้นก็เลยได้ธรรมะเขียนจากคนที่มีมาเผาศพที่วัดเราแล้วบางศพบางรายก็ทำให้เราได้เกิดข้อคิดว่าคนรวยก็ ตายคนจนก็ คนมียศตำแหน่งก็ตาย พระก็มาเผาที่วัดนะพระก็ มรณภาพ ก็เลยได้หนังสือเล่มนี้ธรรมะจากหน้าเมรุพระอาจารย์รับเองเป็นเจ้าวาดใหม่ๆด้วยเป็นเจ้าวาดได้เดือนเดียวเผาเลย แล้วก็โอ้โห หนังสือเล่มนี้พอออกปั๊บออกตรงเวลาพอดีนะออกวันแรกขายได้1,000 เล่มชั่วโมงแรกนะ1,000 เล่มพระอาจารย์ซื้อเอง พระอาจารย์ดีใจไงว่าได้เขียนหนังสือครั้งแรกพระอาจารย์ซื้อเองก็แจกซื้อมาแจกโยมตามไปบรรยายวันนี้พระอาจารย์ก็เอามาฝากด้วยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ทุกคนหรือเปล่า ถ้าอ่านแล้วไม่พอใจก็เอาไปเป็นเชื้อเพลิงก็ได้ แต่ถ้าอ่านแล้วพอใจก็ส่งต่อธรรมะได้ เวลาโยมดูคลิปทหารต่อสู้เพื่อปกป้องพวกเราแล้วโยมน้ำตาไหลไหม ไหลจริงๆนะ ไหลนี่ลูกหลานเห็นไหม แอบไหลคนเดียว โยมคิดว่าพระดูแล้วพระไหลไหม แล้วจะไหลให้พระเนียนในวัดดูไหม ระดับเจ้าอาวาสต้องไหลไหม อาตมาก็ไปแอบร้องในห้อง สงสารลูกคนหนึ่งที่เรียกหาพ่อใช่ไหม พ่อพ่อป้าป้าลุกขึ้นมาป้าป้าออกมาออกมาเพราะว่าเขากำลังเอาศพป้าป้าเข้าไปเผาใช่ไหม อาตมาเห็นโอ้เขาสละชีวิตอันนี้ถือว่า เป็นทานขั้นสูงสุดนะ สละชีวิตเพื่อปกป้องคนอื่นเขาเรียกว่าทานะปรมัตถบารมี อ้าวมันมีกี่ระดับทานน่ะ พระอาจารย์ยกนิ้วขนาดนี้ก็ยังไม่กล้าตอบอีก มีกี่ระดับ3 ระดับในบารมี30 ทัศของพระพุทธเจ้าทานะปารมีสัมปันโนทานะอุปปารมีสัมปัน ทานะปรมัตถปารมีเห็นไหมพอแล้วโยม เอาไปสวดที่บ้านก็พอ แสดงว่าทานเนี่ยมีอยู่3ระดับ ทานะปารมีคือการให้สิ่งของ ให้ ปัจจัยสร้างโน้นสร้างนี้หรือว่าช่วยเหลือคนด้วยสิ่งด้วยของด้วยคำพูดด้วยการแนะนำให้ข้อคิดเขาก็เป็นทานนะ หรือให้อภัยก็เป็นอภัยทานสูงสุดนะ ทานะปารมีก็คือการให้สิ่งของทั่วไปอันนี้ก็ได้บุญเบื้องต้นนะโยมใส่บาตรนี่เป็นทานะปรมัตถะหรือเป็นทานะปารมีหรือทานะอุปบารมี ทานะบารมีนะ บุญให้ทานจะไม่อับจนทุกภพทุกชาติอันนี้คือทานะ บารมีทานที่สูงขึ้นมาเอาทานอะไร ทานะอุปบารมีใกล้ๆกับปรมัตถะและอุปะคืออยู่ระหว่างกลาง คือสละอวัยวะ เคยบริจาคดวงตาไหม บริจาคร่างกายนะ บริจาคหัวใจไหม บางคนนี่อุบัติเหตุมาพ่อแม่บริจาคให้ถามว่าได้บุญไหม ได้นะคนเจ็บคนตายนี่ได้นะเพราะว่าเขาสละแล้วต่อลมหายใจให้คนอื่นอีกได้หลายชีวิตบางคนได้ 4-5 ชีวิตนะ บางคนเอาดวงตาไปใช่ไหมบางคนเอาไตไปนะบางคนเอาตับไปใช่ไหม บางคนเอาอะไรไปหลายๆอย่างที่มันเอาได้นะ นี่เรียกว่าทานะ อุปบารมีคือสูงขึ้นมาบริจาคอวัยวะ แต่ทหารกล้าทั้งหลายเนี่ยบริจาคอะไร สละชีวิตเขากลัวตายไหม กล้าจริงคือไม่กลัวตายเหมือนพระเจ้าเราเป็นพระโพธิสัตว์หลายภพหลายชาติสละชีวิตเพื่อลูกน้องบริวารไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าโขลงช้างก็ดีหัวหน้าลิงก็ดีนะกปิละชาดกอ่ะกปิชาดกอ่ะ ให้ลิง 84,000 ตัว เหยียบท่านข้ามไปอีกฟากหนึ่งแหละแต่ว่าลิงตัวสุดท้ายลิงเป็นพระเทวทัตใช่ไหมขย่มท่านจนท่านตกลงมาแล้วก็ถึงแก่ความตายเนี่ยก่อนจะตายก็พระราชาเห็นก็โอ้ลิงตัวนี้มีความซื่อสัตย์มีความ รักบริวารรักลูกน้องเงี้ยอ้าว นี่เรียกว่าทานขั้นสูงสุด จำธรรมบทเรื่องหนึ่งได้ไหม เรื่องพระเจ้าทีคีติ โกศลราชาหรือโกศลราชา พระเจ้าคีตินี่ เป็นผู้ที่ครองเมืองโกศลเมืองโกศลเป็นเมืองเล็กๆนะ แต่มั่งคั่งร่ำรวย พระเจ้าคีกิติเนี่ย ภรรยาเนี่ยทรงพระครรภ์อยู่ แต่ว่าพระเจ้าพรหมทัตนี่เมืองใหญ่ ต้องการยึดเมืองนี้ ยึดเมืองของพระเจ้าทีคีติ แล้วก็เลยมายึดแต่พระเจ้าคีติเนี่ย ไหวตัวทัน ก็ต้องเอาลูกไว้เอาภรรยาไว้ก็เลยปลอมตัวเป็นชาวบ้านแล้วก็หนีออกจากประตูเมืองด้านหลังเมืองไปแล้วก็ปลอมตัวเป็นชาวบ้านไปแล้วก็ไปทำอาชีพ เป็นช่างหม้อ จับใครไม่ได้สักคนยึดเมืองยึดอะไรต่างฆ่าทหารเอาทหารเอาพี่พลไปเอายุทโธปกรณ์ไปอาวุธไปกวาดต้อนมาเมือง พาราณสีหมด ทีนี้ พ่อเนี่ยให้ภรรยาหรือพระเจ้าโกศลเนี่ยรักษาครรภ์ไว้อย่างดี คลอดลูกมาเป็นลูกชาย แล้วก็เลี้ยงดูลูกแต่พอลูกโตสักหน่อย พระเจ้าทีคีติก็เลยคิดกับมเหสีว่าหากเอาลูกน้อยอยู่กับเราลูกน้อยจะไม่ปลอดภัย เรารักษาหน่อเนื้อกษัตริย์ไว้ เอาไปฝาก ช่างดาบไว้ เอาไปฝากไว้อีกที่หนึ่ง วันหนึ่งลูกน้องของพระเจ้าทีคีติเองซึ่ง ไปสวามิภักดิ์พระเจ้า พรหมทัตกาสิราชกาสิกราชา มาเห็นเจ้านายเก่าตัวเองโยมว่าเขาจะกตัญญูหรือเขาจะเนรคุณ โยมอยู่ในเหตุการณ์แล้ววันทำไมโยมรู้ดีเหลือเกิน เหมือนโยมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นน่ะ พอปรากฏว่าเห็นนายเก่ากับเห็นพระชายาของพระราชา เห็นมเหสีอ่ะก็เลยนำกราบทูลพระเจ้าพรหมทัตว่าข้าพุทธเจ้าเพื่อเอาความดีความชอบให้ตัวเองใช่ไหมว่าเห็นพระราชาปลอมตัวไปอยู่นี้อยู่ช่างหม้อเนี้ย พระเจ้าพรหมทัตก็เลยให้คนมาจับ ไปแล้วเนี่ยให้แห่ไปทุกทางสี่แยกของเมือง แห่รอบเมืองแล้วเฆี่ยนโบยตีด้วย จะฆ่า ตอนนั้นลูกชายโตแล้วนะเป็นหนุ่มแล้วอายุ16 17แล้ว กำลังฝึกขี่ม้าฟันดาบเก่งมาก เห็นเขาลากพ่อไปตีไปฆ่า แต่พ่อจำลูกชายได้ พ่อว่ายังไงรู้ไหม ดูก่อนพ่อทีคาวุ อย่าเห็นยาวดีกว่าสั้น อย่าเห็นสั้นดีกว่ายาว เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรแต่เวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร พูดอย่างนี้ถึงกี่ครั้ง ถึง3 ครั้ง ทีคาวุนี่ก็ตามดูพ่อตามดูพ่อไปจนสุดท้ายเนี่ย พระเจ้าพรหมทัตสั่งให้บั่นเป็น4 ท่อนทั้งพ่อทั้งแม่ เอาเราเห็นพ่อแม่โดนฆ่าอยู่ต่อหน้าต่อตาเนี่ยถามจริงในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เนี่ย โยมจะเข้าไปช่วยไหม ช่วยหรือไม่ช่วย เข้าไปช่วยก็ตายโยม เพราะเราคนเดียวแต่ว่าทีคาวุเขาฉลาดเพราะเขาฟังพ่อเขา พ่อสอนว่าอย่าเห็นสั้นดีอย่าเห็นยาวดีกว่า อย่าเห็นสั้นดีกว่ายาวเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรแต่เวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร เขาเลยหยุดทีคาวุรู้แล้วว่าถ้าจะจัดการเนี่ยก็ต้องแทรกซึมเข้าไปในวังให้ได้ อ้าวถ้าเป็นโยมโยมจะทำยังไง ปลอมตัว ไม่ใช่ ไปเป็นลูกน้องนายหัตถาจารย์คือผู้เลี้ยงช้าง คนฝึกช้าง ปรากฏว่าพอปลอมตัวเข้าไปเนี่ย วันหนึ่งก็เลยวางแผนชวนพระราชาไปล่าสัตว์ไปล่าเนื้อ แต่ตอนไปล่าเนื้อขี่ม้าไปกับพระราชาเพียง2 คนแล้วก็หนีไปอีกทางหนึ่งกับทหาร ไปคนละเส้นทางเพราะวางแผนไว้หมดแล้ว พอไปถึงมันขี่ม้านานมากมันเหนื่อยเนาะไล่สัตว์ล่าสัตว์ไป พระเจ้าทีกิติก็บอกหยุดก่อนพระเจ้าพรหมทัตก็บอกหยุดก่อนเราจะพักผ่อน ทีคาวุกุมารซึ่งเป็นลูกศัตรูเนี่ยฮะ นั่งขัดสมาธิและให้พระเจ้าพรหมทัตนอนที่ตัก เอาได้เวลาฆ่าหรือยัง ถ้าเป็นโยมจะฆ่าไหม โยมก็เลวเหมือนกันเนาะ โยมต้องฟังต่อก่อนว่าเขาจะฆ่าหรือไม่ฆ่านะ จิตใจโยมนี่โหดร้ายมากอาตมาเพิ่งสอนว่าเวรย่อมไประงับด้วยการจองเวรนี่โยมจองเวรเลยนะเนี่ย ทีฆาวุให้นอนหลับสบาย จับพระขันแสงหรือแสงขัน พระแสงขันใช่ไหมคือดาบนะ ชักดาบมารอบแรกนึกถึงคำของใคร นึกถึงคำว่าอย่าเห็นยาวดีกว่าสั้นอย่าเห็นสั้นดีกว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรแต่เวรย่อมระงับได้ด้วยการ ได้แต่คำสุดท้ายนี่แหละ เปลี่ยนแปลงพระไตรปิฎกเก่งมาก ดึงดาบมาปุ๊บคำนี้ผดขึ้นมาในใจนะคือคำพ่อ ทีนี้พระเจ้าพรหมทัตก็เลยถาม ทีฆาวุกุมารว่าพ่อเจ้าก่อนตายพูดไว้เนี่ย ว่าเป็นปริศนาเนี่ยมีคนที่ฟังได้คือเจ้าเท่านั้นที่จะรู้เรื่อง อ้าว ที่บอกว่าอย่าเห็นยาวดีกว่าสั้นหมายถึงอะไร ตอบพระอาจารย์สิ ใครตอบได้นะพระอาจารย์มีของดีให้ อะไรนะ พระประธานเหรอมันหมดแล้วโยมนั้นเอาไปแล้ว เฉลยกันแล้วกันนะ คำว่าอย่าเห็นยาวดีกว่าสั้นคืออย่าจองเวรจองกรรมกันให้ยืดยาว มันไม่รู้จักจบสิ้นเอาจริงไหม เหมือน กากับนกเขา เหมือนหมีกับไม้สะเคราะห์เหมือนงูเห่ากับพัง งูเห่ากับพระพรเจอกันสู้กันไหม กากับนกเขาสู้กันไหม มันมีประวัติมาทั้งหมดนะ กากับนกเขาก็ตอนเขาเลือกหัวหน้าสัตว์ปีกไง นกอีกกลุ่มหนึ่งเลือกนกเขา แต่กามาบอกไม่ยอมนกเขามันหน้าตาน่ากลัวเหมือนกัน นกเขาก็เลยไล่จิกกากาก็เลยไล่นกเขากลางคืนกาเสียเปรียบกาตายแต่กลางวันนกเขาเสียเปรียบเพราะสายตาไม่ดีเห็นไหมมันก็จะฆ่ากันอย่างเงี้ย เหมือนงูเห่ากับพังพรมันก็จะกัดกันอย่างนี้ตลอด จะจองเวรจองกรรมพระเจ้าบอกว่าอย่าจองเวรจองกรรมให้ยืดยาวจะข้ามภพข้ามชาติเหมือนพระองค์กับพระเทวทัตใช่ไหม พระพุทธเจ้าไม่ได้จองเวรจองกรรมพระเทวทัตนะ เพียงพระเทวทัตจองเวรจองกรรมกับพระองค์เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นเองนะก็ยังมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะ
เช้าวันพรุ่งนี้เรายังคงมีนัดฟังธรรมกันต่ออีกหนึ่งวันนะคะ เพราะตอนนี้ได้เวลาที่น้องบ่วงนิ้งจะพาเราไปท่องเที่ยวแบบอิ่มบุญกันแล้ว ไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงธรรมะพาเพลิน
วันนี้บูนี้จะขอพาทุกท่านไปทัศนศึกษากันแบบอิ่มบุญที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งจะมีสถานที่ใดน่าสนใจบ้าง เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้บวกนิ้งจะขอพาทุกท่านมาเยือนจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ แถมยังเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย ภูเก็ตนั่นเองค่ะ ที่นี่มากี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อเลย เพราะมีท้องทะเลที่งดงามมาก เดี๋ยวเราจะขอพาทุกท่านไปไหว้พระกันก่อนนะคะ โดยมาที่วัดมงคลนิมิตร ซึ่งมีชื่อเดิมว่าวัดกลางค่ะ ตั้งอยู่กลางเมือง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2423 เรามาชมพระอุโบสถภายนอก และเข้าไปสักการะองค์พระประธานภายในกันสักหน่อยนะคะ สาธุค่ะ มีพระเจดีย์ด้วย และถัดมาอีกนิดก็มีพระพุทธชินราชจำลองด้วยค่ะ เรามาชมบริเวณโดยรอบของวัดกันสักหน่อยนะคะ ออกจากวัดเราขอพาทุกท่านมาเดินเที่ยวย่านเมืองเก่ากันสักหน่อยนะคะ พื้นที่เมืองเก่านี้ครอบคลุมบริเวณถนนถลาง ถนนดีบุก ถนนพังงา ถนนเยาวราช ถนนกระบี่ และซอยรมณี ซึ่งสถาปัตยกรรมของอาคารบ้านเรือนที่ตั้งอยู่สองฝั่งถนนในย่านนี้ จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีส ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ปัจจุบันบางอาคารกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ บางอาคารถูกปรับปรุงเป็นร้านอาหาร เป็นคาเฟ่ มีการจำหน่ายสินค้าเต็มไปหมดเลย ได้เดินเล่นเมืองเก่าแล้ว เราก็เดินทางต่อกันเลยนะคะ เพื่อมายังวัดพระทองหรือวัดพระผุด วัดดังอีกแห่งของเมืองภูเก็ต ที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ที่น่าสนใจ ด้วยตำนานเรื่องเล่าอันศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ซึ่งโผล่พ้นขึ้นมาจากพื้นดินเพียงพระเกศมาลา เรามาสักการะผ่านการรับชมกันนะคะ สาธุค่ะ มีรูปเคารพของอดีตเจ้าอาวาสให้ผู้คนได้สักการะกันด้วย เป็นวัดที่มีพื้นที่กว้างใหญ่มากจริงๆ เรามาชมสวนป่าพุทธธรรมที่ตั้งอยู่ภายในวัดกันนะคะ ภายในมีความร่มรื่นมากเลย มีต้นไม้มากมายหลายสายพันธุ์ มีคติธรรมคำสอนที่แฝงไว้ทุกจุดเลยค่ะ และก่อนจะจากกัน ขอพามาเที่ยวตลาดนัดแห่งใหม่ของจังหวัดภูเก็ตกันสักนิดนะคะ นั่นคือตลาดนัดนาคา ที่นี่เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่มีผู้มาเยี่ยมชมเยอะมาก มีของกินให้เราได้เลือกซื้อเยอะแยะไปหมดเลย เป็นที่ถูกใจทั้งคนภูเก็ตและนักท่องเที่ยว หากท่านใดมีโอกาสมาเยือนจังหวัดภูเก็ตก็อย่าลืมแวะมาที่ตลาดแห่งนี้กันนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพาทุกท่านมาทัศนศึกษาในครั้งนี้จะทำให้ทุกท่านมีความสุข ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ หากคุณผู้ชมอยากให้เราพาไปทัศนศึกษาณสถานที่แห่งใดก็ลองแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
พรุ่งนี้เช้ารายการของเรายังคงมีความอภิรมย์ทางปัญญามามอบให้ รอรับชมกันให้ได้นะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่พี่เป็นหนึ่งและน้องบกนิ้งต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกวันเลยนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ